พี่น้องประชาชนทั่วประเทศ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดฟังด่วนค่ะ กระทรวงการคลังเตรียมประกาศรายชื่อ สิบสี่จุดห้า ล้านคน สำหรับคนที่ลงทะเบียนทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ผ่านคุณสมบัติ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศรายชื่อนำเข้าครม.กระทรวงการคลังเตรียมความพร้อมแล้ว ยืนยันใช้สิทธิ์นะคะ ในส่วนของการยืนยันตัวตน หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บัตรเก่าได้เฮทั่วประเทศค่ะ กางกระเป๋ารอการโอนเงินตลอดทั้งเดือนในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รับสูงสุดถึง ห้าร้อย บาท และอัปเดตความคืบหน้าล่าสุดสำหรับใครที่ไม่ผ่านคุณสมบัติ สามารถยื่นอุทธรณ์ได้ภายใน หกสิบสอง วัน และเดือนพฤษภาคมทราบสิทธิ์ในการอุทธรณ์แน่นอน ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้นะคะ ในช่อง Esan Zap ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ กระทรวงการคลังออกมาแจ้งข่าวด่วนในเรื่องของการประกาศผลบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ซึ่งจะนำรายชื่อทั้งหมดนะคะ เข้าที่ประชุมครม.ในวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็คาดว่าจะเริ่มใช้สิทธิ์ในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป โดยกระทรวงการคลังได้เคาะกำหนดระยะเวลาในการประกาศผลผู้ที่ผ่านสิทธิ์ทั้งหมด การยื่นอุทธรณ์สำหรับคนที่ไม่ผ่านคุณสมบัติ และการเริ่มใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ถึงแม้ว่าขั้นตอนกระบวนการดำเนินตามกรอบระยะเวลาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าทางกระทรวงการคลังจะต้องนำเข้าที่ครม.อีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งคาดการณ์ว่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ จึงจะสามารถให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงประชาชนที่เข้าร่วมโครงการนำไปยึดถือปฏิบัติตามแนวทางที่ชัดเจนจากทางกระทรวงการคลังอีกครั้งหนึ่ง มาดูไทม์ไลน์ในการประกาศผลบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ หลังจากที่นำเข้าครม.ในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะหนึ่งก็คือการประกาศผลของผู้ที่ผ่านเกณฑ์คุณสมบัติรายชื่อทั้งหมดเลย คือ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็หลังจากที่เตรียมเสนอเข้าครม.ค่ะ เริ่มวันที่ หนึ่ง มีนาคมเป็นต้นไป ก็จะเข้าสู่กระบวนการยืนยันตัวตนผ่าน สาม ช่องทาง คือธนาคารกรุงไทยออมสินธกสแบบเครื่อง อี ดี ซี นะคะ ที่ใช้บัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด สาม ก็คือเริ่มกระบวนการในการยื่นอุทธรณ์คือสำหรับคนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ยื่นอุทธรณ์ได้เลยค่ะคุณผู้ชม ผ่านทางเว็บไซต์ ผ่านผ่านหน่วยงานที่รับลงทะเบียน ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมระยะเวลา หกสิบสอง วันค่ะ หลังจากยืนยันตัวตนเสร็จสิ้นสำเร็จเรียบร้อยนะคะ จะเริ่มใช้บัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด แล้วก็ยกเลิกบัตรคนจนตัวเก่าออกไปนะคะคุณผู้ชม คือจะเริ่มในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ส่วนคนที่ผ่านการอุทธรณ์นะคะ หรือว่าตรวจสอบคุณสมบัติในการอุทธรณ์ก็ประมาณช่วงเดือนพฤษภาคม ถ้าหากผ่านการอุทธรณ์ก็เริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากจากทางกระทรวงการคลัง หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ